กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเอง หลายๆคนนะครับคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าใน patch สามจุดสาม นั้นเนี่ยจะมีตัวละครที่จะเข้ามาให้เราเล่นอย่างตัวอย่างสคารามุสกันนั่นเองนะครับผมอ่าหลายๆคนนะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่าสคารามุสเนี่ยมันเก่งไหมมันมีปัญหาตรงไหนมั่งหรือว่าสคารามุสเนี่ยครับ น่าเปิดอยู่ไหมนะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมา about สคารามุสคร่าวๆกันนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมนะครับเลือกดูเลือกชมและเลือกตัดสินใจเอาเองว่าเราจะเปิดสคารามุสมาดีไหมนั่นเองนะครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกนะครับเกี่ยวกับ About Wanderer นะครับก็คือหน้าที่ของ Wanderer ภายในทีมนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของ Wanderer เนี่ยครับจะมีหน้าที่ภายในทีมเนี่ยเป็น Hyper Carry กันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของ Wanderer เนี่ยจะสามารถเอาไปเล่นในตำแหน่ง Hyper Carry ก็ได้หรือว่าใครอยากเอาไปเล่นในตำแหน่ง Driver ก็สามารถเล่นได้นะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าการที่เราเอา Wanderer เนี่ยไปเล่นในตำแหน่ง Driver เนี่ยมันจะดูดีมากไหมนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวมันยังไม่มา ซึ่งที่แน่ๆครับตัวของ Wanderer เนี่ยมีตำแหน่งเป็น Hyper Carry ภายในทีมนั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับตัวละครอย่างไซโน่เลยที่ทุกคนนะทุ่มของเพื่อให้ Wanderer นั่นเองนะ About อย่างต่อมาของ Wanderer นะครับก็จะเป็นเรื่องของอาวุธของ Wanderer นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนอาวุธของ Wanderer นั้นเนี่ยคือ Wanderer นะครับจะมีอาวุธที่ค่อนข้างจะจำกัดอยู่พอสมควรเพราะด้วยความที่ตัวอย่าง Wanderer เนี่ยเป็นตัวละคร Hyper Carry ดังนั้นอาวุธที่จะใช้กับ Wanderer แล้วดีมากๆเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่มีพวก Crit Value หรือว่าพวก Crit Rate Crit Damage นั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใส่ให้ Wanderer ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Wish Disc Black Cliff Solar Pole คากุระอาวุธอะไรนะครับที่มันเป็นพวก Crit Value เยอะๆเนี่ยสามารถใส่ให้กับ Wanderer ได้ แต่ถ้าไม่มีอาวุธพวกนี้สามารถใส่อาวุธอื่นๆให้กับ Wanderer ได้ไหม สามารถใส่ได้ครับ แต่ damage มันออกจะห่างเกินไปสักหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นอาวุธ ห้า ดาวเนี่ยเราก็จะสามารถใช้เป็น Memory of Dust อะไรพวกนี้ได้อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนอาวุธเนี่ยถ้าสำหรับสายฟรีแล้วเนี่ยผมมองว่ามันยังพอถูๆไถๆไปได้ครับไม่ได้แบบแย่มากมายขนาดนั้นนั่นเองนะ ก็แค่เราหาอาวุธที่มีแบบพวก Crit Value ไปให้นั่นเองนะครับผมถ้าใครมี Wish Disc ก็สามารถใส่ Wish Disc ไปให้ได้ หรือว่าถ้าใครไม่มี Wish Disc เลยเนี่ยก็แนะนำให้เก็บก้อนเกลือนะครับไปแลก Black Cliff กันนั่นเองนะ About Wanderer ข้อต่อมานะครับก็จะเป็นทีมของ Wanderer นั่นเองนะครับผมซึ่งทีมของลามุดหรือสคารามุดเนี่ยมีทีมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆ เพราะด้วยความที่passive ของตัว Wanderer นะครับสามารถดูดธาตุได้มากมายเลย จะเล่นเป็นสายดูดธาตุไฟเล่นเป็นสายดูดธาตุนั้นดูดธาตุนี้คือมันมีทีมเยอะมากๆ และตัวละครที่เราสามารถเล่นกับลามุดเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมทีมของ Wanderer เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่มีทีมค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก เป็นตัว Hyper Carry ที่มีทีมเยอะพอสมควร สามารถเอามาเล่นได้หลายทีม แต่หลายทีมตรงนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทีมไหนมันดีที่สุดกับ Wanderer หรือสคารามุสนั่นเองนะครับผมซึ่งผมมองว่าตัว Wanderer เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบไม่ได้มีตัวละครเยอะเพราะว่าด้วยความที่ตัวของ Wanderer นั้นเนี่ยมีทีมที่หลากหลายก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถลองหาทีมใหม่ๆเล่นได้ มันก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมและตัวของ Wanderer เนี่ยมัน fix แน่ๆแค่ตัวเดียวอะครับก็คือตัวของฟารุซันนั่นเองนะดังนั้นถ้าคุณเปิด Wanderer มาแล้วคุณมีตัวละครน้อยๆเนี่ยขอให้คุณเปิด Wanderer แล้วก็คู่กับฟารุซันก็พอครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยเราก็ลองไปหาตัวละครที่มันเล่นกับ Wanderer ได้บางคนอาจจะใส่ยุนจินบางคนอาจจะใส่เบนเน็ตบางคนเนี่ยครับก็อาจจะใส่เป็นนายน้อยหรือบางคนอาจจะใส่เป็นตัวละคร อะไรก็แล้วแต่ละครับคือมันเป็น slot fix นั่นเองนะในส่วนนี้เนี่ยทีมของ Wanderer นั้นค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆแค่บังคับเล่นกับฟารุซันแค่นั้นพอเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อเสียของ Wanderer นั่นเองนะครับผมซึ่งข้อเสียของ Wanderer ข้อนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อเสียที่เรายังสามารถรับได้นั่นก็คือพรสวรรค์ของตัวละมุดนั้นเนี่ยครับแพงมากครับคือตอนแรกนะครับตัวของซาคารามุดเนี่ยมันคล้ายๆตัวอายาโตะเลยก็คือเมื่อเราใช้ skill ธาตุแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปคิดตัวคูณตรง skill ธาตุนั่นเองนะครับผมแต่พอมันปรับใหม่นั้นเนี่ยมันกลายเป็นโยอิมิยะเลยทำให้เราต้องเน้นอัพการโจมตีปกติเป็นอันดับหนึ่งรองมาก็จะเป็น skill ธาตุและ ulti รองมานั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเราก็ไปเน้นแค่ตีปกติกับ skill ธาตุก็พอนี่ ulti จะไปใช้ทำไมจะไปอัพทำไม เราอย่าลืมนะครับว่าตัวของ Wanderer นั้นเนี่ยไม่เหมือนโยอิมิยะที่เราใช้เป็นเซตสี่ชิเมะหรือว่า ulti โยอิมิยะมันเบามากมายจนมีเหมือนไม่มีอ่ะแต่ตัวของสคารามุสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ damage ulti แรงมากเลยครับดังนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องกด ulti แน่ๆและการที่เราอัพ ulti เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage เยอะพอสมควรดังนั้นยังไงเราก็ต้องอัพอยู่แล้วครับทำให้ตัวของ Wanderer นะครับบังคับอัพพรสวรรค์ทั้งสามชิ้นตรงนี้เลยนะผมมองว่าตรงนี้นะครับมันเป็นข้อเสียคือมันต้องอัพพรสวรรค์ทั้งสามอันซึ่งมันแพงนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ gameplay ของ Wanderer นั่นเองนะครับผมซึ่งตัว Wanderer นะครับเป็นตัวละครที่มี gameplay ที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเล่นได้ไม่ยากนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวของ Wanderer เนี่ยเราแค่ใช้ skill ธาตุและกดตีปกติเรื่อยๆกดตีย้ำๆๆๆๆแล้วกด ulti แค่นั้นเลยครับซึ่งมันเหมือนตัวละครอย่างโยอิมิยะเลยครับก็คือเราแค่ใช้ skill ธาตุและตีเรื่อยๆเลยครับไม่เหมือนตัวละครอื่นๆที่เราต้องมานั่งคิดนู่นคิดนี่เวลาเล่นไม่เหมือนตัวละครฮูเถาอย่างนี้นะครับที่เราต้องคิดเรื่อยๆว่ามันต้องทำอะไรต่อหรือว่าตัวละครอย่างไซโน่ที่เราต้องกะจังหวะนู่นกะจังหวะนี่แต่ตัวละครอย่าง Wanderer เนี่ยมันเล่นง่ายถอดสมองนะครับแค่เรากด E บินแล้วก็ตีเรื่อยๆตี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 แค่นั้นเลยครับส่วนเรื่องการ set up อะไรยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของแล้วแต่ตัวบุคคลใครอยาก maximize มันก็อาจจะ set up โหดๆใครอยากเล่นแบบถอดสมองก็แค่ set up แป๊บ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 แล้วเราก็กด skill ธาตุและตีเลยคือ gameplay ของละมุดเนี่ยมันเล่นง่ายมากมันถอดสมองเลยครับมันเล่นแบบโคตรง่ายเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้ตัวละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับคนที่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งคือ gameplay ของละมุดเนี่ยมันเล่นง่ายถอดสมองนั่นเองนะ ในส่วนของความเก่งของตัวละมุดเนี่ยครับผมมองว่าตัวละมุดเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเกือบจะเก่งมากเลยนั่นเองนะครับผมที่ผมลองคำนวณเนี่ยผมลอง assume ตี moveset ต่ำๆของละมุดนั่นเองนะครับผมซึ่ง damage ที่มันออกมามันก็เกือบล้านแล้วครับและถ้าตัวมันออกมานะครับและตัวมันดันตี moveset ได้มากกว่าที่ผมคำนวณไว้เนี่ยครับ damage มันก็อาจจะเป็นล้านเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครที่สามารถสร้าง damage ได้เป็นล้านอย่างนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งเกือบเก่งมากนั่นเองนะ ถ้าถามว่าละมุดเก่งขนาดไหน ผมมองว่าตัวของละมุดเนี่ยครับอาจจะเก่งพอๆกับตัวละครอย่างเซียวเลยนั่นเองนะครับผมแต่ตัวละครของเซียวเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนหมู่อย่างนี้เนี่ยเซียวก็อาจจะดูดีกว่าสคารามุดนั่นเองนะ คงต้องรอดูตัวของสคารามุดมานั่นเองนะครับผมว่ามันจะเก่งแค่ไหน แต่ผมเดาเนี่ยละมุดเนี่ยน่าจะเก่งพอๆกับเซียว ไม่ก็อิโตะแหละครับน่าจะ damage อยู่ราวๆนี้แหละไม่น่าเกินตัวพวกนี้ไปนั่นเองนะถ้าคุณอยากเปิดตัวละมุดเพราะต้องการตัวละครที่เก่งมาเล่นกับทีมตัวเองเนี่ยผมมองว่าละมุดเนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้เพราะว่ามันใช้แค่ตัวละมุดและฟารุสันมันก็เล่นได้แหละครับแล้วก็อีกสองตัวเราก็หาตัวละครที่เราอยากเล่นใส่ลงไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นใหม่และอยากได้ตัวละครแบบคุณเพิ่งเป็นคนที่เล่นได้แบบ เอ อาร์ อยู่ ยี่สิบสามสิบ อย่างนี้เนี่ยละมุดเนี่ยครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คุณในการสำรวจโลกพอสมควรเพราะด้วยความที่ละมุด airline นะครับมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยนะในการสำรวจโลกเพราะว่าละมุดเนี่ยครับบินได้สูงและบินได้ดีนั่นอีกนะดังนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ เอ อาร์ น้อยๆกำลังสำรวจ map อย่างนี้เนี่ยละมุดผมมองว่าอาจจะเหมาะกับคุณเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอามาสำรวจแบบอย่างนี้นะอ่าแต่ถ้าถามในเชิง meta นะครับละมุดเก่งไหมผมมองว่าเก่งผมมองว่าละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งแล้วอาจจะเก่งกว่าเกณฑ์มาตรฐานหรืออาจจะเก่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้นะครับคงต้องรอตัวละครเข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เราก็ได้แค่ assume ได้แค่ลองจินตนาการเท่านั้นเองว่ามันจะเก่งอยู่ประมาณไหนแต่ว่าตัวเลขที่มันออกมาตอนนี้ผมมองว่าละมุดเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เก่ง on paper ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่งแต่ว่ามาเล่นจริงอะเราก็คงต้องรอดูอาจจะเป็นแบบไซโดก็ได้ที่ on paper มันเป็นตัวละครที่เก่งมากแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันดันมีปัญหาหลายๆอย่างเลยทำให้ตัวละครมันเนี่ยมันมันเก่งแค่ในชีตนะครับตัวของไซโนนะนะผมกล้าพูดเลยมันเป็นตัวละครที่เก่งแค่ในชีตดังนั้นเนี่ยตัวของละมุดเนี่ยถ้าถามว่าเก่งไหมผมมองว่าเก่งสามารถเปิดมาเล่นได้ถือว่าเป็นตัวละครทางเลือกเราจะสามารถเปิดมาเล่นก็ได้หรือว่าไม่เปิดมาเล่นก็ได้คือผมมองว่ามันเป็นตัวละครทางเลือกมันเป็น hyper carry ทางเลือกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยครับก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ไม่แค่นี้ขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ